เรียกว่าหมดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเห็นว่าคนในครอบครัวนี่แหละที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือเราอยู่เสมอไม่ว่าเป็นเขาเรียกว่าช่วยเหลือเราไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆด้วยซ้ำไป
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมคะต้นก็ขยับมาก็ได้ค่ะเราสองคนไม่รังเกียจ
โอ้เยี่ยมมาก ทำไมฮะ เดี๋ยวผมหล่อสู้ฮั่นไม่ได้ผมว่าตายเลยฮะ
มาใกล้ๆกันหน่อยโอ้
โอเค ก็คอยยืนดู
เนอะทำไมอ่ะ
ดูคนนั่นแหละช่างไม่เหมาะสมกันเลย
อ้าวนี่ก็เหมาะสมกันที่สุดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
นี่เคยบางคนนะฮะแฟนคลับแน่นอนเลยเคยเข้าไปใน
ฮะ
IG
ไอจีคือ
IG คืออะไรฮะมันเป็นอะไรฮะ ทำไมไม่รู้เรื่องเลย Instagram
เอาเหรอ
ใน Instagram เนี่ยเราจะเห็นคุณฮั่นเนี่ยชอบถ่ายรูปกับหมีเลยอันนี้คือชีวิตจริงก็ชอบหมีอยู่แล้วไหมครับ
ครับผมก็ชีวิตจริงก็ชอบหมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมนะฮะก็มีเพื่อนใหม่
อ่ะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมมีแบร์ฮะ นะฮะ
นี่
เนี่ยถือกันอยู่เต็มเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ลง Instagram ไปกี่รูปแล้วคุณฮั่นฮะ
ครับ
กี่รูปแล้วกี่รูปแล้ว
ลงกี่รูปแล้วประมาณ
ณตอนนี้3รูปครับผม
3 รูปเข้าไปกดไลค์ประมาณ1,710,000เยอะมากนะฮะ
เดี๋ยว ฮั่นกล้องฮั่นอยู่ไหนมาถ่ายหมีกุ้งนางฮั่นแล้วเอาลงด้วยนะ
อ่าฮะ
เออ
ได้ครับ
แล้วหนูอ่ะหนูเป็นส่วนเกินใช่ไหมฮะ
ใช่นะคะแล้วเดี๋ยวถามนิดนึงนะคะว่าใน character ของโฮมี่แบร์เนี่ยนะคะในความรู้สึกของท่านหรือว่าในมุมมองของท่านเนี่ย character ของน้องหมีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ถ้านึกถึงหมีนะฮะก็
เห็นปุ๊บแล้วรู้สึกยังไง
เออ
เห็นปุ๊บรู้สึกยังไงฮะ
จริงๆถ้าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอบอุ่นนะฮะ
อบอุ่น
ครับผม
น่าเข้าไปกอดไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าหมีดูแบบว่าตัวอ้วนมีพุงนะฮะ
แล้วถ้าหมีมาเยอะขนาดนี้ฮะจะกอดไหวไหมฮะ
เฮ้ย
ผมถามฮั่นครับถามฮั่น
ถามฮั่น ถามฮั่น
เยอะกว่านี้ก็ไหวฮะ
เน่ ปากหวานมากนะฮะ
กล้า
ค่ะ
กล้ามาหรือเปล่า
นะ
นี่เขามาแล้ว
มาแล้วฮะมาแล้วกอดให้ไหวแล้วกันนะครับคุณฮั่นแต่ละคนดูไซส์สินะมีคนห่วงใยด้วยพกห่วงมาด้วยทุกคนเลย
เวลาที่
น่ารักน่ารัก
สมมติว่าที่บ้านเนี่ยบางทีฮั่นอยู่บ้านอยู่คอนโดตอนนี้
ตอนนี้นะฮะตอนนี้อยู่คอนโดครับ
อยู่คอนโดนะคะถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเราก็จะมีทั้งพ่อทั้งแม่มีอะไรก็ปรึกษากันได้สมมติไม่ได้สมมติสิตอนนี้อยู่ที่คอนโดอุ้ยเหนื่อยอ่ะท้ออ่ะมีการพูดคุยกับน้องหมีบ้างไหมที่บ้าน
มีไหมฮะ
เอาไม่แน่ช็อตนั้นอาจจะมี
ถ้ามีผมว่าเริ่มเข้าข่ายแล้วนะ <laughs> ผมว่าต้องมี
เออมีบ้างไหมมี
ไหมฮะ
ก็
บ้างไหม
คุยกับตัวเองครับตัวเองก็เป็นหมีเหมือนกันนะ
โอ้ ระบายอะไรบ้างระบายอะไรบ้าง
เออ
มีการพูดคุยมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าน้องหมีก็สื่อถึงความอบอุ่นความน่ารักด้วย
ก็ พอนึกถึงความอบอุ่นเนี่ยก็คงเป็นเกี่ยวกับกำลังใจอะไรต่างๆด้วยนะฮะ
ครับผม
ก็หมีเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกตะกี้พูดให้กำลังใจตัวเองก็คงแบบว่า สู้ๆนะสู้ๆในการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
แล้วน้องหมีตอบมาด้วยไหมฮะตอบกลับมาไหม
ก็พูดเองตอบเองฮะดูในกระจกพูดเองตอบเอง
พูดเองตอบเองใช่ไหม
เป็นผู้ชายที่น่ากอดติด1
น่ารักดีฮะ
ใน 10ของนิตยสารแพรวด้วยนะคะ
แพรว
ครับ
น่ากอดมากน่ากอดไหมคะ
อยากกอดไหมครับ
น่ากอด อยากกอดไหม
เสียใจสำหรับผู้ที่นะครับไม่ได้ร่วมเล่นเกมกับเราแล้วก็ไม่มีสิทธิ์นะ
ไม่ใช่ อันนี้คือเล่นแล้วตกแล้ว
เล่นแล้วตกรอบใช่ไหม
เล่นแล้วตกแล้วฮั่นรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เดี๋ยวฮั่นจะต้องโดนผู้หญิงประมาณ12 คนกอด
อ๋อ
รู้ตัวเองยัง
รู้ตัวเองยังฮะ
13อ่ะรวมคนนี้ด้วย
มีการเตรียมท่ามาก่อนไหมฮะท่ารับกอดนะฮะ
คือ
มีไหมฮะ
ผมเตรียมใจคิดว่าจะได้กอดเยอะกว่านั้นนะฮะ
โอ้
หวานมากนะครับตอนนี้มดไต่เต็มเวทีเลยนะฮะ
ป้าจะมาพูดอะไรตอนเนี้ยฮะน้อยคุย
ไม่ใช่แกไม่ใช่แก
หมายถึงข้างล่างฮะ
เอาเหรอ เอ้ยไม่ได้เลยนะนิดๆหน่อยๆนะคะมีอะไรฝากไว้เรื่องของกิจกรรมในครั้งนี้บ้างคะ
ครับผมก็
ครับผม
ขอฝากกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 28 เนี่ยก็ไม่ใช่แค่วันนี้นะฮะที่จะได้เจอกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวมีอีกนะครับผมก็อย่างวันที่
ครับผม
3 พฤษภานะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
ที่นี่ครับผมใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยววันที่
ที่นี่ด้วย
9 ถึง 12 นะฮะก็มีงานอีกเหมือนกันนะครับก็
เดือนไหนอะ
เดือนไหนอะธันวาป่ะครับ
เดือน ไม่ใช่ฮะเดือนพฤษภาครับผม
อ๋อเดือนพฤษภา
ครับผม
ครับผมแล้วก็
เดือนหน้า 9 ถึง
เดือนหน้า
12 เจอกัน
ใช่ครับแล้วก็ผมจะไปมอบความสนุกให้วันที่ 11 พฤษภาครับผมใครที่
โอ้โห
เรียกได้ว่ารักความสนุกสนานก็ไปเจอกันได้นะครับผม
ฝากผลงานบ้างดีไหม
ฝากผลงาน
ครับผมก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆเกี่ยวกับภูมิแบร์เนี่ยก็ยังไงเข้าไปดูที่ Instagram ผมได้ครับผม hunz_ibh ครับผมแล้วก็
search แล้ว
เซอร์ไพรส์
ไม่เจออ่ะ
search แล้วไม่เจอครับเอาโทรศัพท์มาฮะเดี๋ยวกดให้
เอาโทรศัพท์มา โทรศัพท์เขาอ่ะโทรศัพท์เขาแล้วฮั่นก็ search ให้หน่อย
โทรศัพท์เธอช่วยไปเปลี่ยนเวอร์ชันด้วยนะฮะเปลี่ยนเวอร์ชัน
เอาชื่ อ Instagram หรือว่าเอาเบอร์โทรศัพท์ครับ
โอ๊ยโอ๊ย
เอางี้ครับกุ้งนางเอาให้เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับแต่ว่าคุณท่านเอาเลขบัญชีผมไป
อ้าว ฮะ
โอเค
คุณท่านบอกเอาไปทำอะไรนะ
เอาเนี่ยฮะ
ฮะ
นี่สรุปฝากผลงานแล้วเหรอ
ยัง
ฟังกันฮะ
เอาอย่างนะ
ครับยัง
กอดจนเพี้ยนนะคะเชิญครับ
ครับเอาฝากผลงานหน่อยฮะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะฮะนี่ก็ ยังไงก็อย่างที่บอกตะกี้นะครับวันที่ 11 เจอกันนะครับผมกับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 28 ครับผมแล้วก็ตอนนี้มีอัลบั้ม
ครับผม
Live to Dance คู่กับน้องแกลนครับยังไงฝากด้วยแล้วก็อีกไม่นานนี้เดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ต The Star 9 ครับผม
นี
โอเค่ค่ะนะคะน่ารักมากเลย
เยี่ยมมาก วันที่11ไปกันไหมครับแฟนคลับ ไปเชียร์ต้นกล้าหรือเชียร์ฮั่นครับ
ต้นกล้าต้นกล้าต้นกล้า
ฮะ ถามทำไมมันเป็นราว
เดี๋ยว
สวรรค์กับอันนี้เลยฮะ
ฉันจะบอกว่า
ว่า
3 พฤษภามาที่นี่อีกไหมจ๊ะ
เออมาก่อนมาก่อน
แกเลยอ่ะ
เลยไปเหรอ
มากันทุกคนนะคะแต่ฮั่นไม่มา
มาครับ
ฮั่นมาซื้อแมคโดนัลล์ข้างหลัง
ท่านมาวันที่ 3 นะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ ในงานเนี่ยไม่แน่นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์วันอื่นๆด้วย 9 10 11 12 นะคะติดตามกันแล้วกันนะคะมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่
ครับผม
28 นะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวยังไงถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเราสักนิดหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณพรนฤทธิ์
ใช่แล้วนะครับ